คนเฮงซวยไม่ได้รู้ถึงพฤติกรรมของตัวเองเลย แย่กว่านั้น บางคนดันภูมิใจซะอีก คลิปนี้ค่ะพลอยก็จะชวนมาตามหาวิธีฮีลใจเมื่อเราต้องเจอกับเรื่องเฮงซวยค่ะ ช่วงนี้หลายๆคนก็อาจจะอยู่ในสภาวะที่แบบหดหู่ หมดกำลังใจ เป็นท้อเป็นแท้ คือเราเองก็เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันค่ะ รู้สึกมาสักพักจนแบบเริ่มมีผลทางด้านจิตใจแล้วก็เอฟเฟกต์มาถึงร่างกายแล้วอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ เอ้ย ถ้าเรารู้สึกแบบนี้ต่อไปเนี่ย มันก็คงไม่ได้เป็นเรื่องดีกับใครเลย โดยเฉพาะกับตัวเราเองเนาะ ก็เลยพยายามจะหาวิธีในการที่จะรับมือแล้วก็ recover สภาพจิตใจของตัวเองนะคะ ให้กลับมาเป็นปกติให้ได้มากที่สุด ให้ได้เร็วที่สุด ทีนี้วิธีการของดิฉันก็คือว่าก็เออพยายามไปหาคำตอบจากหนังสือหลายๆเล่มนะคะ ก็มีแบบหลายเล่มมากที่เราพยายามไปอ่านๆดูในช่วงนี้นะ อาจจะแบบไม่ได้อ่านเจาะลึกทุกเล่ม แต่ว่าก็พยายามหาว่ามันมีอะไรที่มีคำตอบให้กับความรู้สึกในช่วงนี้บ้าง วิธีในการที่จะ recover ตัวเองจากความรู้สึกเหล่านั้นนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาชวนคุยเล่มหนึ่งค่ะ ที่เราคิดว่าน่าจะเป็นเล่มที่เข้ากับสถานการณ์ตอนนี้ได้เป็นอย่างดี แล้วก็พอที่จะมองเห็นแนวทางในการที่จะรับมือกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือเล่มนี้ค่ะ ที่นี่ไม่ต้อนรับคนเฮงซวย คือเท่าที่เราลองเปิดๆดูแล้วเนี่ย ดูเหมือนว่าจะเป็นเล่มที่พอที่จะมีกรอบของแนวความคิดเนาะ ที่จะทำให้เราได้เอามา แอพพลาย เพื่อที่จะเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ได้มากขึ้นนะคะ รวมไปถึงหนังสือเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการแบบรับมือทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวด้วย แต่จะบอกก่อนว่าพลอยไม่ได้อ่านแบบ close reading คือแบบไม่ได้เปิดดูดีเทลทุกบรรทัดขนาดนั้นนะคะ ก็พยายามที่จะ skim reading เพื่อที่จะหาคำตอบให้กับตัวเองนะคะ ว่ามันมีบทไหนที่พอที่จะอธิบายหรือเป็น solution ให้เราในช่วงนี้ได้บ้างนะคะ คือจริงๆเล่มเนี้ยมันเป็นซีรีส์เดียวกันกับเอ่อเล่มที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็คือศิลปะการอยู่ร่วมกันกับคนเฮงซวยอะนะ แต่เขาบอกว่าเล่มนี้เหมือนจะเป็นปฐมบทเหมือนเป็นแบบเล่มที่ควรจะมาก่อนเล่มที่แล้วนะคะ โดยเล่มนี้จริงๆอะพูดถึงวิธีการสร้างสภาพแวดล้อม สร้างบรรยากาศในที่ทำงาน ให้มันเป็นสภาพแวดล้อมของการทำงานที่ปราศจากคนเฮงซวย เรียกได้ว่าเป็นที่ที่แบบคนมีความแบบให้เกียรติกัน กล้าหาญในทางที่สร้างสรรค์เนาะ แลกเปลี่ยนพลังงาน แบ่งปันพลังงานใช้พลังงานในทางที่ดีๆอ่ะ เออ เป็นการแบบผลักดันศักยภาพแล้วก็ประสิทธิภาพของกันและกันให้ได้มากที่สุดนะคะ ไม่ใช่การเตะตัดขา การจ้องทำร้ายกันอย่างหยาบช้าหยาบคาย หรือเป็นการสร้างบรรยากาศที่มัน toxic ที่มันดึงดูดพลังงานทุกคนจนหดหู่จนเหือดแห้งนะคะ แต่หนังสือก็บอกว่าถ้าเราสร้างสภาพแวดล้อมหรือบรรยากาศแบบนั้นให้มันเกิดขึ้นไม่ได้ เออ มันก็ยังมีหยิบยกวิธีการที่จะรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นในแบบที่เราก็ไม่ต้องเสียสติไปซะก่อนเนาะ แล้วก็ไม่ต้องกลายไปเป็นคนเฮงซวยซะเอง พลอยก็จะขอหยิบยกบางช่วงบางตอนเนาะของหนังสือมาเล่าให้ฟัง แล้วก็ขมวดเป็นสองเรื่องหลักๆที่อยากจะเอามาแชร์กันในวันนี้นะคะ ก็คือการทำความเข้าใจความเฮงซวยหรือคนเฮงซวย กับอีกเรื่องนึงก็คือวิธีการฮีลใจหรือแบบวิธีการรับมือกับสิ่งที่เราเจอกับความเฮงซวยเหล่านั้น คือไอ้คำว่าเฮงซวยเนี่ยมันอาจจะฟังดูแรงเนาะ แต่ว่ามันอาจจะช่วยทำให้เราอธิบายความรู้สึกของคำคำนี้ได้ดี แล้วก็ทำให้เราเข้าใจได้เป็นอย่างดีนะคะ ว่าสิ่งที่เขาพยายามที่จะสื่อไอ้คำว่าเฮงซวยเนี่ยมันหมายถึงอะไร คือในหนังสือเนี่ยอาจจะพูดถึงคนนะ เออ หลักๆ แต่ว่าสิ่งที่พลอยจะขอเอามาแชร์เนี่ยอยากจะขอหยิบเป็นบริบทที่มันใหญ่กว่านั้นนะคะ ก็คือเป็นภาพของอะไรที่มันใหญ่กว่าตัวบุคคล มัน จะเรียกว่าอะไรดีอะ อาจจะเป็นเรื่องของระบบระบอบ หรือว่าโครงสร้าง ที่อาจจะมีตัวบุคคลอยู่ด้วยในนั้นนะคะ ซึ่งถ้าเอาตามความหมายของหนังสือเล่มนี้เนาะ เราก็ขมวดเข้าไปอยู่ในบริบทที่เราว่าไปแล้วเนี่ย ไอ้ความเฮงซวยหรือว่าคนเฮงซวยที่พูดถึงเนี่ย มันก็คือใดๆก็ตามที่ทำให้เราเนี่ย รู้สึกว่าเราถูกด้อยค่า ทำให้เรารู้สึก หดหู่ หมดพลัง สิ้นหวัง หมดกำลังใจ ทำให้เรารู้สึกถูกริดรอน สถานะความเป็นมนุษย์ ในสังคมสังคมหนึ่ง ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าประชาชนไม่มีตัวตนนะคะ นี่คือ definition ของความเฮงซวยที่เกิดขึ้น จากบริบทที่เราใส่เข้าไป และอธิบายความหมายจากหนังสือเล่มนี้นะคะ ซึ่งในหนังสือก็บอกว่า เออ ก็ถ้าจะลองมองให้ลึกลงไปอีกเนี่ย เราก็จะพบว่า เหยื่อของคนเหล่านั้น เหยื่อของระบบเหล่านั้น หรือว่าเหยื่อของโครงสร้างเหล่านั้นเนี่ยมักจะมีอำนาจแล้วก็สถานะทางสังคมที่ด้อยกว่า และถ้าเราจะมองว่าไอ้สิ่งนั้นน่ะมันเฮงซวยหรือไม่เนี่ย ก็อาจจะดูได้ว่าวิธีการที่เขาปฏิบัติกับคนที่มีอำนาจเหนือกว่า มันแตกต่างอย่างไรกับคนที่มีอำนาจน้อยกว่า เราก็เลยคิดว่าเออหนังสือเล่มนี้ก็น่าจะให้คำนิยามได้ค่อนข้างเป็นอย่างดีเนาะ แล้วก็ระบุลักษณะเอาไว้ได้แบบโอเค เข้าใจแล้วก็คิดว่าสถานการณ์ณตอนนี้นะคะ ที่เราเจอเนี่ยมันน่าจะเรียกได้อย่างเต็มปากว่าเออมันเฮงซวย หนังสือก็มีวิธีในการรับมือกับความเฮงซวยเหล่านั้นนะคะพลอยเองขอ specific ไปที่วิธีการจากบทที่ห้านะคะ ซึ่งบทที่ห้าเนี่ยมันคือชื่อ chapter ว่า เมื่อคนเฮงซวยครองอำนาจ เคล็ดลับการเอาตัวรอดจากคนน่ารังเกียจ แต่ก็บอกก่อนว่าวิธีส่วนใหญ่ของบทนี้มันคือการปรับที่ตัวเรานะ มันจะไม่ใช่เป็นวิธีการแก้ปัญหา วิธีการแก้ไขหรือปรับที่โครงสร้าง แต่ว่าเป็นการปรับที่ตัวเรา ซึ่งพลอยคิดว่ามันตอบโจทย์กับสถานการณ์ของปัจเจกชนแล้วกัน ณ ตอนนี้เนาะ กับการที่จะต้อง recover ความรู้สึกสิ้นหวังและหดหู่เหล่านี้ ความรู้สึกที่ถูกด้อยค่าแบบนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ ซึ่งวิธีการก็จะขออนุญาตหยิบยกสี่เรื่องที่ได้มาจากหนังสือเล่มนี้เนาะ ก็คืออันแรกเนี่ยเขาบอกว่าให้ลองปรับมุมมอง เปลี่ยนวิธีคิดต่อสิ่งต่างๆ คือไม่ได้หมายความว่าต้องไปอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ หรือต้องมองโลกสวย แต่ว่าการมองให้เห็นความเป็นจริงอะค่ะว่ามันมีมุมมองไหนที่จะเป็นประโยชน์ในการที่ช่วยให้เราอะ recover ตัวเองขึ้นมาได้บ้าง อย่างเช่น การที่เราจะเลิกโทษตัวเอง เลิกรู้สึกผิดว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นจากการกระทำของฉันหรือเปล่าในทางใดทางหนึ่ง หรือจงมีความหวังถึงสิ่งที่ดีที่สุด ก็คือการมองโลกให้เห็นความเป็นจริงอะเนาะว่า เออ ไอสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เรา control ได้ทั้งหมด แล้วก็ถ้ามันเป็นเรื่องของคนอื่น เป็นเรื่องของระบบระบอบโครงสร้าง มันยิ่งเป็นสิ่งที่เรา control ไม่ได้มากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ปรับมุมมองในการที่เราจะไปคิดว่า เออ ทำไมมันต้องเกิดเรื่องแบบนี้กับฉัน เพราะว่าฉันทำอะไรผิดหรอ เออ แต่ว่ามัน มันไม่ได้เกิดจากการกระทำของเรา หรือว่ามันไม่ได้เกิดจากการที่เราเป็นเราเนาะ แล้วก็มองให้เห็นถึงความหวังที่ดีที่สุดที่จะสามารถเกิดขึ้นได้นะคะพลอยก็เชื่อว่าไอ้อุปสรรคที่มันเกิดขึ้น หรือว่าความเฮงซวยที่มันทำให้เราได้ โวกกันขึ้นมาในตอนนี้เนี่ย มันก็เหมือนกับเราได้เดินทางมาไกลจากจุดเดิมในระดับหนึ่งแล้วเนาะ มันยังมีปลายทางที่ยังมีความหวังว่าผลลัพธ์ที่ดีมันน่าจะสามารถเกิดขึ้นได้ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะคาดหวังแล้วก็พยายาม มองถึงสิ่งที่ รอเราอยู่ที่ปลายทาง แต่เราก็มองเห็นถึงความเป็นจริง แล้วก็คาดถึง worst case scenario ด้วยเนาะว่า เออ มันอาจจะมีอะไรแย่ๆเกิดขึ้นมาได้อีกนะคะ ซึ่งเราอาจจะจำเป็นจะต้อง หนังสือบอกว่าตีมึน ตีมึนไปบ้างในบางสถานการณ์เนาะ แต่เอาแบบที่ถูกที่ถูกเวลาบนหลักการที่เรายึดถือ บางทีถ้าแบบเราเจอคอมเมนต์หรือความคิดเห็นที่ มันค่อนข้างจะเสียดแทงความรู้สึก และความเชื่อในตอนนี้อะไรเงี้ย เออ เราก็อาจจะข้ามๆมันไปบ้างนะคะ ก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องไปให้ความสำคัญกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนาะ ก็ลองปรับมุมมองดู ข้อที่สองก็คือการจัดการความหวังให้เป็น คือจริงๆแล้วว่าอันเนี้ยหนังสือก็บอกว่า เวลาที่เราเจอกับคนเฮงซวยใช่ไหม หรือเจอกับระบบระบอบที่มันเฮงซวยเนี่ย เรายากเหมือนกันนะ ที่เราจะไปคาดหวังว่าคนเฮงซวย เขาจะมาเข้าอกเข้าใจเรา เขาจะมาสำนึกผิด เขาจะมาขอโทษ มันไม่มีค่ะสาว คือถ้าเราคาดหวังสิ่งเหล่านั้นน่ะ แน่นอนว่า มันไม่เกิดขึ้น เนาะ และมันจะทำให้เราผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ เพราะฉะนั้นปรับความคาดหวังให้ถูกต้อง อย่างที่หนังสืออ่ะบอกไว้ก็คือในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ย เขาก็พูดถึงว่า ความหวังอันต่ำเตี้ยในตัวเจ้านายเฮงซวย และการโฟกัสอยู่กับแต่เรื่องดีๆเนี่ย รวมถึงการมองตอนจบในแง่บวก จะช่วยให้เราอดทนต่อสถานการณ์อันยากลำบากได้ เพราะฉะนั้นก็ปรับความคาดหวังของตัวเองใหม่ เนาะ มันก็อาจจะทำให้เรา ทนรอจนถึงปลายทางได้อย่างสบายใจขึ้น ข้อถัดมาก็คือการปล่อยวาง จริงๆการปล่อยวางในที่นี้ค่ะ ก็ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะเพิกเฉยไม่สนใจต่อเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าเราปล่อยวางในสิ่งที่เรารู้สึกว่า เราควบคุมมันไม่ได้จริงๆ เออ อย่างที่พลอยบอกคือแบบเรื่องที่เกิดขึ้น ถ้ามันเป็นเรื่องที่เกิดจาก ความเฮงซวยของคนอื่น ความเฮงซวยของโครงสร้างหรือว่าสิ่งที่มันใหญ่กว่าตัวเราอะ แน่นอนว่าเราควบคุมมันไม่ได้แน่ๆ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องรู้จักในการที่จะปล่อยวางสิ่งที่เราควบคุมมันไม่ได้เหล่านั้นออกไปบ้าง คืออย่างเช่นแบบหลังจากสถานการณ์ของความเฮงซวยที่มันเกิดการตะลุมบอนเกิดขึ้นเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันมีทั้งความคิดเห็นวาทกรรมต่างๆที่ออกมาเป็นข่าวจนเหมือนเป็นการสร้าง propaganda แบบเดิมๆ พูดเรื่องผิดให้กลายเป็นเรื่องถูก พูดเรื่องถูกให้กลายเป็นเรื่องผิดเนี่ย เออ ไอ้เรื่องเหล่านั้นน่ะเราอาจจะต้องข้ามมันไป Ignore มันไป ปล่อยวางมันไป ไม่ต้องหยิบมันมาใส่ใจ เราแค่รู้ว่านี่มันคือคนพูดมันมี intention อะไรก็พอนะคะ ไม่ต้องไปจุดไฟของความโกรธของตัวเองมากขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าเราจะได้ไม่กลายเป็นบ้าไปซะก่อน แล้วพอเราปล่อยวางได้บ้างแล้วเนี่ย <laughs> เราก็ เอาเวลาไปใส่ใจกับสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรา control ได้บ้าง มันอาจจะ ไม่ใช่สิ่งที่มันเกี่ยวข้องกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ เออ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกทดแทนกันได้ เป็นชัยชนะเล็กๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเองยังสามารถควบคุมชีวิตตัวเองอยู่ได้ อันนี้คือพลอยไม่รู้ว่าแต่ละคนน่ะรู้สึก อะไรด้วยเหตุผลอะไร แต่ยกตัวอย่างสำหรับตัวพลอยเองอ่ะพลอยรู้สึกว่าเราถูกริดรอนสิทธิ์ในความเป็นมนุษย์ของเรา เราถูกริดรอนสิทธิ์ในชีวิตของเรา เสียงของเรามันไม่เท่า กับเสียงของ ระบบที่มันเฮงซวย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็พยายามที่จะเอาตัวรอดจากความรู้สึกนี้แล้วกันเนาะ เออ คือหนังสืออะก็บอกว่าเวลาที่เราเจอสถานการณ์นี้ใช่ปะ แล้วเราพยายามที่จะหาเวในการที่จะควบคุมชีวิตของตัวเองได้มากขึ้นเนี่ย มันมีงานวิจัยที่ยืนยันได้ว่าเวลาที่เรามีความรู้สึกว่าเออเราเราควบคุมชีวิตของเราได้มากขึ้นเนี่ย แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ แต่มันก็จะสามารถส่งผลกระทบอันยิ่งใหญ่ต่อคนคนนั้นได้เลยนะคะ อันนี้พลอยก็เออเลยรีบหยิบข้อเนี้ยมาลองปรับใช้ดู มันอาจจะแบบเป็นอะไรที่แบบโนโนเนเนะมากเลยเนาะ แบบลาเวนเดอร์มาก แต่ว่าก็มันช่วยฮีลใจเราได้มากขึ้นจริงๆ ก็คือ เอ่อ วันสองวันนี้นะคะพลอยก็จัดบ้านใหม่อ่ะ เออ จัดมุมที่บ้านใหม่ ทำมุม ในบ้านใหม่ เพื่อที่ว่า ให้เรามีแบบ เออ พื้นที่ที่เราจะได้ใช้ quality time ในชีวิตของเรา ให้ได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย พอทำเสร็จแล้วอะ เออ นอกจากว่าความสวย ที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจเราชอบกับสิ่งที่เราได้ทำเนี่ย มันรู้สึกได้ทันทีเลยว่าเรามี control ในชีวิตเรามากขึ้น เหมือนแบบเรายัง ควบคุมชีวิตเราได้อยู่นะ เออ เรายังมีอำนาจในการที่จะกำกับชะตาชีวิตของตัวเองได้อยู่นะ จริงๆทั้งหมดเนี้ยมันอาจจะเป็นวิธีฮีลใจแล้วกันเนาะที่ เป็นการรับมือในระยะสั้นๆ แล้วก็ในระยะที่ มันอาจจะไม่ใช่การแก้ปัญหา ที่ต้นตอที่ long term แต่เป็นการฟื้นฟูสภาพจิตใจของตัวเราเองละกันนะคะ ที่ตกอยู่ในสถานการณ์ความรู้สึกแบบนี้ แต่ว่าถ้าใครไปตามอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ ในหนังสือก็จะมีพูดถึง แนวทางเออการสร้างกฎหรือวิธีการที่จะทำให้องค์กร ปลอดจากคนเฮงซวย แล้วก็หลักการที่จะหยิบเอาวิธีการเหล่านั้นกฎเหล่านั้นไปปฏิบัตินะคะ ซึ่งพอพลอยได้อ่านแล้วอะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันไม่ง่ายเลยนะ <laughs> มันไม่ง่ายเลยนะที่จะรื้อระบบที่มันเฮงซวย แต่ถามว่าเป็นไปได้ไหม มันเป็นไปได้มากๆนะคะ แล้วก็ มันก็ช่วยปรับทัศนคติแล้วก็ expectation ของเราว่ามันไม่ใช่สิ่งที่จะสามารถเกิดขึ้นได้ในเร็ววันแน่นอน มันเป็น long game แน่ๆ การเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นมันต้องใช้เวลาแน่ๆ แต่ก็รู้สึกว่าเราก็ยังมีความหวังเหมือนว่าเรามากันถูกทางแล้ว เพราะฉะนั้นก็บอกตัวเองว่าจงทำตัวเองให้แข็งแรงนะคะ ทั้งกายและใจเพื่อที่จะมีความหวังอยู่รอดูผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นที่ปลายทางในตอนนั้นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่รู้สึกว่านี่มันเรื่องเฮงซวยอะไรเนี่ย คุณไม่ใช่คนเดียวที่รู้สึกแบบนั้นหรอกค่ะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย